คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับค่ายแพ็กมัลติเพย์นะคะ ขอนอกใจ PG สักนิดนึง มาในเกม Athena นะคะ Wisdom of Athena นะ เกมนี้เป็นไงมาดูกันนะคะ วันนี้เหลืออยู่มา18,000กว่าๆนะทุกคน มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆสำหรับเกมนี้กันก่อนนะคะ เป็นสัญลักษณ์โล่นะ มี หมวกของนักรบนะคะ มีคาถาแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะตำนานไหมโอ้โหสัญลักษณ์เยอะแยะมากมาย scatter เป็นตัวอาเทนาสาวสวยนะคะ ซึ่งมีราคาด้วยนะ เอาละสิเอาละสิเกมนี้จริงๆ เอาตามตรงเลยแอดแทบไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะคะ มีแบบผ่านๆหูผ่านๆตานิดนึงเบาๆว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะคะ ไม่ได้นำไม่ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงนะคะที่รัก เอาสัก70หมุนก่อนแล้วกันก็ bet 10นะคะ เปิดเทอร์โบว่าแล้วก็ไป
Knowledge is power. Relentless power. Knowledge is power.
คาดหวังให้มันกำไรไม่กำหมัดนะคะ เห็นหลายคนเล่นแล้วปังอยู่นะ
Relentless power.
แต่มาถึงมือเรานี่เล่นแล้วแป๊กหรือเปล่า อันนี้ได้ทำใจเลยทีเดียว ตึกตุกตึกตึกตึกตลอดเลยแล้วยังไงก่อนจะไม่ไหลอย่างนี้จะ เศร้านะ
Victory favors the brave. Focused and victorious. Relentless power.
โอ้ bet 10
Victory favors the brave.
bet 10ก็ไม่ค่อยไหลนะทุกคน เอาละสิ
Relentless power.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเกมนี้มีแบบโอกาสชนะฟีเจอร์มากขึ้นเราเปิดเลยแล้วกันนะคะ อายาพลัง70หมุนตรงนี้ ซื้อฟีเจอร์ได้ด้วย โอ้โห ถ้าเกิด เปิดเดิมพันแบบ2เท่าก็คือ จาก bet 10ก็เพิ่มมาเป็น 12.5 นะ
Knowledge is power.
เอามา อาทิตย์หน้าสาวสวยโปร
Relentless power. Knowledge is power.
ดให้อั่งเปาเราหน่อย อ้าว
Focused and victorious.
ยังไม่จบเกมอย่าเพิ่งนับศพทหาร
Wisdom is victory. Relentless power.
Light is all around you.
อ้าว สวยค่ะเซนซีดอกแรกอุ้ย 1,584 กับ bet 10 นะ
Relentless power.
12.5 นะ
Victory favors the brave.
เอาเกมดีหรือเปล่าเกมดีหรือเปล่า
Knowledge is power.
ถ้าไม่มานี้100หมุนนี้ขอซื้อเลยแล้วกันนะคะทุกคน แอดลองปั่นดูเชิงแล้วเหมือนเกมจะดี
Victory favors the brave.
ปึ๊บ สวยไปต่อโอ้โห
Focused and victorious. Relentless
เกมนี้ไม่ใช่แถวนะเป็นลักษณะของ
Light is all around you.
Nice มาก่อน น่าจะเป็นตัวอักษรใดๆติดกัน นะทุกคนในกระดานนั้นๆ8ตัวหรือเปล่า
Victory favors the brave. Victory favors the brave.
ปึ๊บปึ๊บอ้าวสวย
Relentless power. Relentless power.
ไปต่ออีกที อย่าทรงเงียบอย่างนี้สิเกม มันไม่จ่ายเลยก็เหงาเหมือนกันนะทุก คน
Wisdom is victory. Relentless power. Knowledge is power.
มีคูณ4ต้องได้ใช้โอ้โหปลดล็อก skill ด้านบนด้วย อ้าว
Relentless power.
เอาจริงๆชูก้านี่ไม่มีดวงกับการแจกการแตกกัน ปั่นเลยนะตรงๆ
Relentless power. Knowledge is power.
แต่ทำเพื่อความบันเทิงจริงๆนะคะโอ้โห น้อยมากเลยที่จะปังนะ ปึ๊บ scatter มา 2ตัวโอ้โห
Victory favors the brave. Relentless power. Focused and victorious.
อีก15หมุนค่ะโอ้โหจะไม่เข้าจริงหรอ
Knowledge is power.
แอดยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะกับการปลดไอ้ skill ด้านบนเนี่ย
Relentless power. Relentless power.
ทำยังไงถึงจะปลดได้ฟืบต้องแตกซ้ำๆใช่ไหม
Wisdom is victory.
เพราะว่าตัวเลขมันจะลดโอเคเข้าใจแล้ว ต้องแตกซ้ำๆในจุดนั้นเพื่อให้ตัวเลขมันลดไปแล้วตัวนี้จะหายไปโอเคสวย
Victory favors the brave.
ตัวเลขหายไปปลดตัวนี้มาปุ๊บแต่มันไม่แตกต่อตัวเลขก็กลับมา โอ้โหจะมีวันไหนที่แตกต่อเนื่องกันจนตัวนี้หายไปบ้าง
Relentless power.
จบแล้วจบเจ้าไม่เล่าหรือเลยซื้อเลยดีไหม ถ้าเกิดว่าเปิดโอกาสชนะ feature เนี่ยจะไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะ ก็ซื้อเลยแล้วกันนะคะขอ bet 2,400ดูก่อน ฟืบฟืบ scatter 4ตัว
Free spins.
มาจ้ะ อาเทน่าคนสวย ใจเรามาเถอะ
Focused and victorious.
Relentless power. Focused and victorious.
ปึ๊บมีคูณ5ไม่ได้ใช้โอ้โห ปลดล็อกได้แค่2ตัวเท่านั้นเอาต้องจ่ายต่อแล้วไหม โอเคถ้าเข้าใน scatter จะไม่รีกับตัวนี้ให้เรานะ โอเคถือว่าดีแต่จ่ายหน่อยได้ไหม โอ้โห2 4 6 7ขาด1ตัว
Relentless power.
โล่นี้ตัวแพงด้วยนะคะโอ้โห
Relentless power.
ก็คือต้องมีสัญลักษณ์ใดๆก็ตามมาอยู่บนกระดานตรงจุดไหนก็ได้ แต่ต้อง8ตัวขึ้นไปนะ ไอ้หยาซื้อ 2,000 กว่านะ จ่ายมา400เกลือสุดๆซื้อซ้ำเลย
Free spins.
จะซื้อจนกว่าจะจ่ายหรือไม่เราก็จะหมดทุนตรงนี้ แล้วกันนะ
Focused and victorious.
โอ้8หมุนค่ะ8หมุน8หมุนต้องมาได้ไหม ยังเกมยังทรงเกลืออยู่เหมือนเดิม ไอ้ยามาก่อนเกม
Victory favors the brave.
เอา7หมุนที่เหลือเพื่อน เอาค้างไปแล้ว โอ้โห จ่ายแต่ตัวถูกนะคะตัวแพงไม่ลง อ้าวยังไรต่อสวยๆไปอีก นิดนึง ขอตัวไหนได้บ้างนกคู่ขาด2โอ้โหตัวไหนก็ขาด โอ้รีเกมแบบนี้อะทรงเกลือโอ้โหหน้าม่วงก็ไม่ได้ชมพูก็ไม่มา โอ้โห scatter ลงซ้ำมาสวยตรงนี้ไม่มีเซนเซให้เราดูเลยอะ
Victory favors the brave.
โอ้โหขาด2หมุน เหลือ2หมุนโอ้โหจะมีโอกาสได้ดูตรงนี้ไหมแน่นอนว่าไม่มีนะทุกคนตัวใจสุดท้ายท้ายสุดแล้วโอ้โหใจเบาสุดๆ อ้าวขาดทุนไม้ที่2ไหนๆก็ไหนไหน ไหนๆก็ไหนๆซื้อซ้ำเลยแล้วกัน มันต้องจ่ายเราสักไม้สินะ ไม่ไม้หนึ่งก็ไม้หนึ่งนะตรงนี้ซื้อ
Free spins.
4,000 นะคะ10หมุนตรงนี้มา ขอให้จ่าย
Knowledge is power. Victory favors the brave.
โอ้โหอย่าบอกว่าเจ้าจะเกลือไม้ที่3นะคะ ยังเหลืออีก3หมุนโอ้โหตรงนี้บึ้มบึ้มไหมโอ้โหไม่บึ้มเลยอะ เมาจัดเลยอะ โอ้โหกำไรอยู่ไหนตอนนี้ก็หมัดแน่นเลย
Victory favors the brave.
ไม้นี้ไม้ที่ 4แล้วไหมที่เราซื้อโอ้โหจะส่งเกลือไปถึงไหนเกม โอ้โหได้อยู่แผนที่โอเค ตัวเขียวไหลต่ออ้าวตัวหมวกแพงอยู่นะทุกคนเตะไม่ซินเซเลยอะ โอ้ไม่มีตัวคูณเกมนี้ก็เกลืออยู่นะ
Relentless power.
ทีแรกว่าจะสู้จนแบบ ไม่เราหมดทุนก็เกมต้องแตก แต่แอนรู้สึกว่าเราน่าจะกำหมัดนะหมดทุนแทนนะเซนเซดอกแรก 3,500 ยังเบาอยู่นะคะ ไม้หนึ่งไม้นี้ซื้อ 4,500 นะ ตัวคูณ41ฟื้บอ้าว ยังเบาจัด
Relentless power.
คูณ8ไหลสวยๆหน่อยเกมโอ้โหซื้อมา 4,500 จ่ายมา 4,200 เกินไปจริงๆทรงพระเกลือจริงๆนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความเทิง ขอซื้อซ้ำไม้สุดท้ายส่งท้ายก่อนละกันนะจะมี 15,000 ขอเก็บ 5,000 ขอเก็บ 5,000 ไว้ทานข้าวแล้วกันนะเกมนี้ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายเราก็เกลือ
Free spins.
มีอยู่2อย่างเท่านั้น10หมุนสุดท้ายนะส่งท้ายเนี่ยจ้าอาเทน่าถ้าไม่จ่ายนี่เราหนีตลอดเลยนะ
Relentless power.
ไม่กลับมาแล้วนะจ๊ะ
Relentless power. Relentless power. Victory favors the brave. Relentless power.
เอาหมุนสุดท้ายแล้วหมุนสุดท้ายที่อ้ายรอโอ้โห4หมุน โอ้โหทุกคนว่าไง2หมุนสุดท้ายโอ้โหจะทรงเกลือไปถึงไหน อาเท น่าใจร้ายกับเรามากๆ
Knowledge is power.
และหมุนสุดท้ายจบจ้าไม่เราหรือโอ้โหจ่ายมาเท่านี้นะ 4,446 เท่านั้น เกลือตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนะทุกคนไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะฝากไว้ให้คิดสักนิดนึงนะทรงพระเกลือพระแกงสุดๆเลยนะทุกคน โอเคค่ะงั้นขออนุญาตจากลาเลยแล้วกันนะคะโอ้ขาดทุนยับยับเลยทีเดียว วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของแอแต่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะสวัสดีค่ะ